สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่งานแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดอัมพวานะคะ อยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ ตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน OFFiCIAL อีกรอบนะคะ วันนี้นะคะ เรามาถึงวัดอัมพวันเรียบร้อยแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณไม่ได้ไปต่องานยกเลิกนะคะ แต่ว่า
ก็แสดงความเสียใจค่ะ
แสดงความยินดี
โอ้โอ้โอ้เสียใจแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เสียใจมากๆเลยทีมงานของเราเพราะว่าจะเป็น FC สาวน้อยเพชรแพงทุกคนมารอแล้ว เขาบอกว่าโอ้เสียดายมากๆ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกเมื่อไหร่เพราะว่าลางานได้แค่วันเดียว เพราะฉะนั้นเฮามาฮอดนี้แล้ว เราจะไปไหว้พระทำบุญ แล้วก็ซื้อของกิน ซื้อว่าเที่ยวงานวัดหนึ่งวันนะคะทุกคนละค่ะสิซื้อของกินนารักกรุบกริบเพื่อไปฝากน้องๆแดนเซอร์ แล้วก็ทีมงานกางเต็นท์ของเฮา เราไปเลยกันดีกว่าค่ะ กับสาวอนิสาเสียงใสไหปลาค่ะ เออหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไปทางไหนคือบ่นันเนี่ย ไม่
เด็กหน่อยเอวเพิ่งเหรอเอวเปลี่ยนเกือบกันมาห้อง
ทาง เนี่ย เนี่ยไหนได้แต่เกิดพ่อวันสูง
ปุ่นกับปุ่นเอาไปไหน กับปุ่นกับปุ่นกับปุ่นโอ้ยพี่น้อง
เอาแนะนำขายของดูพิธีกรไหม
พี่เขาสิพาว้าก๋วยเตี๋ยวก็ได้กับปุ่นก็ดี
ระวังเพื่อนเรื่องยังนะ นั่นไปซื้อเกือบ80บาท 60บาทที่สูงน่ะไป
ตอนนี้เขากำลัง นี่เกือบบูดปะวะคือกระบูดใส่กันนะ
เนี่ยของฉันก็ซื้อนี่100 กว่าบาท
มันมีข้าวปุ้นอยู่แต่เขายังไม่เสร็จหรือเปล่า
ไปพี่เหรอพี่เหรอ
พี่น้องมาเบิ่งเกิบกันนะคะถ้าเขาอยากใส่กระบูดเพื่อนหลังเพื่อนซื้อ ไหน นี่กระบูดไหมคะกระบูด
กระบูด
มีไหมคะ
นี่
อยู่ทางไหนคะพี่
นี่เสือไหม
เอาจริงแล้วเอาปลอมบูธนะจ๊ะ
เว้ย
มีของปลอมด้วย
เอาจริงค่ะความกลัวเหยียบตะปู
หนูหนูไปดูมันบูเบาๆอ่ะ
วิเทน่ารัก
มีสีอื่นปะ
นี่เดียสีดำของแม่เบิ่งแม่ นี่นี่สายังเลิศหรอกข้างล่าง
สีน้ำเงิน
ใส่สิ
เบอร์อะไรจ๊ะ
มีกี่สีอ่ะมีสีอื่นไหม
อันนี้มันเท่าไหร่คะเนี่ย
180 บาท
โอ้แบบดีไหมบอกเอากันหน้ามา
แต่เขาใส่
เวลาไปงานสูง
เขาใส่อันนี้ไป
เดียวสีเท่าหรอ
สีน้ำเงินหรอก
ได้ไหม
อันนั้นเบอร์ใหญ่เบอร์11
อันนี้เบอร์อนุใส่38
น้องลองค่ะ
ต้องลองใช่ไหม
น้องต้องลองเขา
วิเจนนี่กับหวานหวาน
อันนั้นเป็นของเด็ก
มันหวานอยู่แต่ฉันบ่มักฉันมักเบา
อันนั้นเป็นไซส์เด็กจ้ะ
มันมีสีแค่นี้หรอ
ๆแต่ว่าหาได้เลยสิ
ใช่ เหลืออยู่แค่นี้ค่ะเนี่ยสองที่ค่ะ
ทุกคนคะเขาสิซื้อแล้วไปบุกหลังห่านเวลามันมีขี้ตม
คืนนี้ยกเลิกกันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ยกเลิกแล้วค่ะ
ไปแอบดูสักหน่อยเถอะ
ไปไหนต่อคะเนี่ย
ไปที่ปลวกแดงค่ะพรุ่งนี้
อ๋อ
เอาอันนี้มันใหญ่ไป 38มี38ไหม
ใช่มีงานที่ปลวกแดง
คืนนี้ก็ต้องพักอยู่นี่ก่อนดิ
สีเทา
ไปพักใกล้งานค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ไปที่ปลวกแดงค่ะ
จะเหลือตัวนี้ค่ะ 39
เออ
ใช่
เมื่อกี้ถามเขาว่าเขาบอกว่ายังไม่ได้ไปกันว่าเออย้ายกันคืนนี้เลยไปนี่ก็เลยไปเลย
39 จ้ายังไม่เหลือแค่ แล้ว
นี่ไงเก็บไปแล้วเนี่ยรั้วน่ะ
มันก็จะมีตัวเนี้ยแต่ว่า
เก็บแล้ว
ถ้ารุ่นนี้เบอร์
สีเขียวล่ะ
สีเขียวใหญ่ค่ะเบอร์ 12
ใหญ่ อ๋อไม่ได้อ๋ออุ้ยสายก็งามเถอะ
เอาว่าหัน
เธอใส่เสื้อหลวมบ่
พอดี
ฉันมันหลวมไหมอ่ะตีนไงเออตีนน้อย
39เองนะ
รวมกับใส่รถ
39เองนะแต่มันไม่หลุดนะตัวเนี้ยมันจะดันหน้าเท้า
ใส่เป็นบูคือ
หนู
เราไว้
ลองข้างขวาว่าเท้าซ้ายขวาหนูห่างกันเยอะ
อันนี้เท่าไหร่
ลดได้เท่าไหร่คะเนี่ย
180
อุ้ย170ซะจะเอาสองคู่
ได้ ได้
เออเอา
เผื่อพรุ่งนี้ไปเจอฝนเพราะว่าปลวกแดงก็ดงฝน
ว่าจะไปใส่บ้านนอกนี่แหละ
ว่าแล้วถ้าเล่นคืนนี้จะไปเอาบูธไปนั่งขายอ่ะ
เอาใส่ถุงแบบนี้เลย
จ้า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 
ใส่เลยใส่เลยใส่ถุงเหี่ยว ใส่เลย เฮ็ดเคฟมัน เท่าไหร่นะคะ
170
เจ๊ของไปแจ๊คเลย
สองคู่ 240
เดี๋ยวเราจ่ายของเราดอกอันนี้ของหนู
เก้า อันนี้น้องใส่ของเก่าใส่ถุง
ซื้อปุ๊บใส่ปั๊บ ป้ายไม่ถอด <laughs> ป้ายกับบาเกะเด้
ไม่ของใหม่อะนะ
เดี๋ยวเขาไม่รู้
แกหนูเด้อ
เมื่อกี้ดูไอ้คน
อุ้ยเก่งหลาย เก่งหลายหวานหวาน
ใส่ปุ๊บรู้เลยว่ามือหนึ่ง <laughs> ว่ายังไม่แกะป้าย
นี่จ้า น้องเอารองเท้าใส่ด้วยของเขา
โอ้ยมาแล้วก็เสียเงินรถเนาะอันนี้สามารถเสียแต่เงิน บูดอยู่ในเต็มอยู่โอ้
อันขอถุงอันนี้เลย
ที่ต้มดิบถอดตา โอ้
ถุงที่มันใส่ข้างในอ่ะ
อะไร เอาไว้ไปยัดตรงมันใช่ไหม
ใส่
ชุด
ไปพี่น้องปังไปบัดเดี๋ยวเขาจะพักกันไปสนุกกันแล้วนะคะ
เตรียมพร้อมไปบุกเป็น
ไม่ได้ยานนะคะหลังหาดหรอกไม่ได้ยานหรอก
แล้วกันแล้วกัน อุ้ยหวานหวาน หวานหวาน
เดี๋ยวเมื่อกี้จะตามไปดูปลวกแดง
เจอกันปลวกแดงค่ะเจอกันปลวกแดงนะคะ
โอ้เป็นงานหรอกวน
ออกบูธ
มาจะดำหน้าบอ
งานยกเลิกแต่เขาก็ยกเลิกกัน
สวัสดีค่ะทุกคน
บูดยังสุดบูดบอกเลย
เหยียบตะปูก็ถอด เพราะฉะนั้นสิว่าเอาจริงหรือปลอม
เป็นตัว
โอ้ใจสาวแล้วโอ้จะเสียพอดีได้พอดีพอดี
สวัสดีค่ะ
ต้องใจเบิดเลย แล้วยังเจ้า
มันไม่อยากกินว่ะ
เอ้าไหนว่าจะกินข้าวปุ้น
จักรจันทร์ก็แสบเดี๋ยวก็จิ้มลงจักรจันทร์อ่อน ทุกคนมันไป
ไปแปลง
ชอบมาจักรมันนี่เดี๋ยวไอ้เฝ้า เห็ดทาจักรจันทร์ก่อน
ว่าอีกแล้ว
หัวก็จิพูน มันนี่ท่านี่ท่าดวงแล้วดวงแล้วท่าดวง ก็ต้องเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดยืนยืนเสือยืนเสือ ดวง
อยากนะ
กับดักแด้ก็คือ
ทั่วไหมจ๊ะ
ข้างหลัง
นี่อะไรอ่ะ
แซ่บแท้ น้ำกุ้งเขาก็แซ่บแท้มันบ่แม่นคือยังแบบน้ำซอสธรรมดาไหม
พร้อมแล้ว
ไม่ได้ว่าเล่นเด้
ขอเชิญ
คือจังเนาะ
ผู้นำกระสง
หอมๆแล้วมันเป็นกลิ่นที่ยังเกาหลี กลิ่นซอสหอมๆอ่ะไม่ใช่ซอสบ้านเราอ่ะ
เดี๋ยวรออีก
ไงได้จ้าสวัสดีจ้า
ต้องขอกราบขอประทานอภัยนะครับ สำหรับสถานที่จอดรถนะครับ
เป็นโรคท่านบอก
ถ้าคนเคยมาก็จะจอดตรงที่ ของโอมนั้นก็จะสบายนะครับมีที่จอดรถนะครับเยอะแยะ
เก็บไปทีต่ออีก ตั้งแล้วก็เก็บซ้อม ซ้อมความแข็ง
กำลังใจทีมงานค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
ทีมงาน
เอาเชิญตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ว่ากินข้าวก่อนหรอก
ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็เดินไปที่งานนะคะเราซื้อของกันเรียบร้อยแล้วกำลังย่างไปรถนะพี่น้องปะเฮา ต่อไปเราก็สิไปเยี่ยมทีมงานนะคะทีมงานของเรานะคะที่พักมื้อนี้คืนนี้อยู่นี่นะคะ
ตอนนี้เฮากะ กำลังสิเดินทางไปหาหม้องพักพี่น้องหาเงินเหรียญอยู่ สิไปซักผ้าบ่ได้ซักผ้ามาที่หามื้อแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะจะเป็นหาเงิน <laughs> เงินก็หายากยากมื้อนี้ก็ทั้งฝนตกฝนหยังก็เข้าใจดอกพี่น้องมันบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาเนาะ โอ้ยมีเงินกินข้าวบ่เนาะ
บ่แม่นหายากดอก
อิหยัง
เพิ่นบ่ใช้เงินเหรียญจักเที่ย ทอนมาจับใส่ถุงเจ้าของจักเงินทอนผู้ใดเอาใส่ถุงอย่างเดียว
นะพี่น้องก็ละเฮาก็เลยว่าสิไปหาหม้องซักผ้าบ่ได้ซักมาหลายมื้อหลายเดย์แล้วนะ โอ้มีแต่เหรียญหาแท้เนาะ แล้วพี่น้องเขาก็เลยสิไปพากันไปซักผ้ากันนะคะเหลือเงินอยู่40 บาทพอดีเลย จักรป
ในกระเป๋ามีหยังแหน่มันคือหลายอย่างแท้
นี่เดี๋ยว
อ๋อหกแท้
นี่ แป้ง แล้วก็นี่ ไฟเบอร์
กินไฟเบอร์เหรอทุกวันเนี้ย
โอ้ จะได้ผอมๆไง จะได้ผอม
มันไม่ได้พร้อมจะระบบช่วยระบบขับถ่ายเฉย
ๆผอมๆกับน้ำหอมเบิดแล้ว เบิดแล้วล่ะก็นี่ล่ะนี่ของดีเลยนี่
เอ้าฝากพี่น้องในงานมื้ออื่นเนี่ย
บักโม่
งานมื้ออื่นฝากพี่น้อง
มื้ออื่นพอกันค่ะงานควายงานแหล่นควายนะคะ
งานฟรี
งานฟรีค่ะพรุ่งนี้
หมอลำชมฟรี
ผู้ใดที่มาของฟรีก็มาหานะมื้ออื่น
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว ผู้ใดคิดฮอดพวกเฮากะมายาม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 กันได้เด้อค่ะ
แมนมาเยี่ยมยามถามข่าวได้เด้
งานวิ่งควายเดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าจะส่งอนิสาไปควายดอนประกวด
อ ใช่แล้วค่ะควายดอนโอ้ทุยโอ้ทัว
ประกวดควายงาม
เงินไหลสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สมิสก่อนค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะพี่น้องถึงแม้ว่าสิได้100,000แล้วก็ยังสิพยายามถ่ายคลิปน้องอิงถ่ายคลิปพี่น้องในวงสถานการณ์บ้านเมืองเป็นจังไดมาจังไดแต่ละมื้อแต่ละเดี๋ยวเฮ็ดอีหยังแน่เฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งนะคะ
แต่ที่แน่ๆถ่ายเจ้าของช่อง
ใช่ที่นี่เจ้าของช่องไม่ค่อยได้ถ่ายจะใช้แรงงานของอันนี้เยอะกว่าเพื่อนนะคะ ทุกคนค่ะแต่เราก็ต้องทำเพราะว่าเรามาด้วยกันนะคะ
เอาเร็วๆๆลาไปก่อนบ่โดน
ไปกันได้ไม่ได้